iQOO สิบสอง เนี่ยเปิดตัวช่วงต้นเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับนะปัจจุบันที่โอรีวิวเนี่ยนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พอดีเลยนะครับ จริงๆเนี่ยโอได้เขามาเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วแล้วหลังจากที่ไปใช้มาเนี่ยมันมีหลายส่วนที่เซอร์ไพรส์ด้วยกันครับเอาเริ่มจากราคาก่อนแล้วกันนะครับณปัจจุบันนี้นะราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในช่วง range ราคานี้เอาซะตีว่าเป็นมือถือไม่เกิน สามหมื่น บาทเนี่ยที่โอนึกถึงเร็วๆนี้นะก็จะเป็น vivo เอ็กซ์ ร้อย นะครับกับตัว อาร์ โอ จี แปด ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความต่างออกไปนิดนึงคือเขามีความก้ำกึ่งนะครับในระหว่างเป็นถ้าจากแบรนด์เนี่ยมันจะเป็นตัวมือถือเกมมิ่งแต่ดีไซน์ของเขาเนี่ยกลับดูเป็นพรีเมียมสมาร์ทโฟนเพราะว่าไม่มีตรงไหนที่บ่งบอกเลยว่าเป็นมือถือเกมมิ่งนะครับ ถ้าเกิดเรามาดูในเรื่องของดีไซน์แล้วนะครับเป็นสิ่งแรกที่โอ๊ตรู้สึกว่าก็ประทับใจนะเพราะว่าถ้าเกิดใครเป็นสไตล์ที่ใช้มือถือเกมมิ่งแต่ไม่อยากมีความแบบวุ่นวายมากในเรื่องของ pattern หรืองานดีไซน์ไม่ต้องการไฟไม่ต้องการลวดลายนะครับตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เพราะฝาหลังของเขาเนี่ยมากับฝาหลังกระจกที่เป็นแบบด้านเวลาจับแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบดูดรอยนิ้วมือเลยซึ่งโอชอบนะส่วนตัวเป็นคนเหงื่อเยอะนะครับแล้วก็ขอบเฟรมของเครื่องนะครับเป็นอลูมิเนียมทำให้เวลาเราจับเนี่ยเรารู้สึกว่ามันดูพรีเมียมนะครับมันดูแน่นดีแต่ว่าตัวเฟรมของเขาถ้าเกิดเล่นเกมไปก็จะมีความร้อนแผ่ออกมาให้เรารู้สึกได้อยู่เหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งคือขอบขอบเครื่องดูแล้วไม่มี Air Trigger เลยนะแล้วก็โมดูลกล้องนะครับมือถือเกมมิ่งอย่างที่เรารู้กันว่าเขาจะไม่เน้นกล้องเลยเขาจะเน้นแค่พอถ่ายรูปได้คุณภาพกลางๆแต่ตัวนี้ด้านหลังเขียนไว้เลยว่า ร้อยเอ็กซ์ ทำให้เรารู้สึกว่ากล้องตัวนี้โอ้น่าจะเจ๋งมากและหลังจากไปใช้มาแล้วเนี่ย output ของเขาที่ทำออกมาได้ก็เป็นที่น่าพอใจด้วยนะครับอันนี้โอ๊ตบอกกันตรงๆไม่ได้อวยนะสีที่วางขายนะครับนอกจากสีดำที่ถืออยู่แล้วยังมีอีกสองสีก็คือจะเป็นสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับสีที่ขายดีที่สุดใช่ครับสีขาวนั่นเองนะครับเพราะว่าฝาหลังของเขาเนี่ยจะมีโลโก้ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorsport สกรีนลงไปด้วยซึ่งอีกสองสีดำกับแดงเนี่ยจะไม่มีนะครับและสำหรับตัวนี้เนี่ยขนาดหน้าจอของเขานะครับดีไซน์หน้าจอนะครับขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วถือว่าเป็น sizing ที่ถือมือเดียวพิมพ์มือเดียวได้นะครับแล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือเป็นหน้าจอ AMOLED สิบ บิตนะครับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ในแง่ของการใช้งานนะต้องบอกว่าเขาเป็น dynamic นะหน้าจอของเขาเนี่ยคือต่อให้คุณตั้งเป็นแบบ auto นะครับ fix ที่ หกสิบ หรือว่าจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์สูงสุดเนี่ยเมื่อคุณไม่ใช้งานนะครับจะลดลงมาที่หนึ่งนะครับตรงนี้ประโยชน์ของเขาคือมันช่วยประหยัดพลังงานตอนเราไม่ใช้งานหน้าจอนั่นเองนะครับเป็นเรื่องราวดีๆนะต่อมาครับในเรื่องของสีสันและขอบเขตสีนะตัวนี้ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น plus ดูหนังไม่ว่าจะเป็น Netflix เองก็ดีนะครับ contrast เขาจัดสีสันก็มีความสดใสนะครับแล้วขอบเขตขอบเขตสีก็กว้างมากๆเล่นเกมก็มีผลนะครับทำให้เราเนี่ยเห็นสีสันค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าหน้าจอของเขา มันแบบเอ้ยยังไม่พอใจเลยในเรื่องของสีสัน contrast จัดแบบนี้ขอบเขตสีกว้างแบบนี้เนี่ยคุณสามารถไปเพิ่มความเข้มแล้วก็ความละเอียดของภาพได้นะครับผ่านฟีเจอร์เอฟเฟกต์การแสดงผลพิเศษเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ยังสามารถเปิดตัว เอ็ม อี เอ็ม ซี ถ้าเกิดเราเปิดแล้วถ้าคุณคุณผู้ชมนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงทีวีแล้วกันนะครับที่มีการ เพิ่มฟีเจอร์ฟังก์ชันนี้ขึ้นมาทำให้ภาพมีความ smooth นะครับ frame rate smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวนี้ใช้งานกลางแจ้งกลางแดดมาเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอต่อเนื่องดูคอนเทนต์นะครับ scroll ไปมาเนี่ยเครื่องมันเกิดความร้อนที่ฝาหลังขึ้นจริง แต่ว่าแสงเนี่ยเขาไม่ได้ dim ลงนะครับ แล้วก็peak brightness ของเขาเนี่ยสูงถึง สามพัน nit เลย ต่อมานะครับตรงกล่องของเขาเองเนี่ยคือก็เป็นกล่องสีดำนะครับ ก็ทั่วๆไปไม่มีอะไรครับ ข้างในอุปกรณ์เสริมเนี่ยที่เขาให้มาก็จะมีเคส soft case นะครับเป็นแบบใสเดี๋ยวใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ คู่มือการใช้งานอะไรอย่างงี้ข้ามไปเนอะที่เรารู้สึกว่าดูเป็น identity นะครับ ดูเป็น ดี เอ็น เอ ของ iQOO เนี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ จะมีการ์ดที่มีรูปรถของ บี เอ็ม ดับเบิลยู มานะครับ เป็นรถแบบ feel รถแข่งเลยนะครับ มีเข็มแกะถาดซิมนะฮะ แล้วก็สายชาร์จ สายชาร์จเนี่ยจะเป็นสายชาร์จที่มีความหนาพอสมควรนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ อันนี้อาจจะเป็นที่มาว่าทำไมสายชาร์จมันต้องหนานิดนึง เคสที่ให้มานะครับ เป็นเคสใสที่ไม่ได้หนามากหรอกนะ แต่ว่า detail ก็มีช่วยนิดนึงนะครับในการยกขอบกันเลนมา แล้วก็ขอบเนี่ยถ้าจับตรงนี้มีการปีนขอบขึ้นมาเล็กน้อย แต่ไม่ได้ปีนมากนะ น่าจะพอดีกับฟิล์มหน้าจอนะครับ การใส่เข้าไปก็ไม่ยากครับ ก็ดูฟิตดีนะ พอใส่แล้วเนี่ยดูแบบดูเข้ารูปเป็นเคสตัวหนึ่งที่เอาไปใช้งานได้ แต่คิดว่าใช้ยาวๆน่าจะเหลือง ถ้าถามหาสเปคเนี่ย คลิปนี้โอจะไม่ได้ลง detail อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเครื่องมันออกมานานแล้ว หลายๆคนก็ทำการรีวิวไปแล้ว และคนที่สนใจจริงๆ น่าจะศึกษาสเปคมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ โอพูดถึง feeling แล้วก็สิ่งที่เจอมาแล้วกัน ถ้าถามหาถึงความแรงกับ iQOO สิบสอง เนี่ยโอเทียบอย่างนี้แล้วกันนะครับ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา สองสาม เดือนเนี่ยนะครับ โอจับมาตัวชิป Snapdragon แปด Gen สาม มาด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ ก็จะมีตัว อาร์ โอ จี แปด Pro Edition กับตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra และตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเกิดเทียบระดับจัด rank กันแล้วนะครับ ราคาเนี่ยของทั้ง สอง รุ่นที่โอตกล่าวถึงเนี่ยก็ทะลุ สี่หมื่น ไปแล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยราคาน่าจะเบาที่สุด แต่ถ้าถามหาถึงความแรงโอไล่ลำดับตามนี้แล้วกัน อาร์ โอ จี แปด Pro Edition เนี่ยคะแนน AnTuTu สองล้านหนึ่งตัวนี้ สอง ล้านนะครับ แล้วก็ตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยล้านแปดนั่นหมายความว่าตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์เรื่องความคุ้มค่ามากที่สุด เพราะว่าได้ทั้งความแรงด้วย แล้วก็ราคาเบากว่าใครเพื่อนนั่นเองนะครับในเรื่องของ storage นะครับ ตัวนี้ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะ ความเร็วการอ่านการเขียนก็ สามพันสองร้อย ทั้งคู่ การใช้งานทั่วๆไปเนี่ย ด้วยตัวชิปและตัวแรมของเขา สิบหกกิกะไบต์เนอะแล้วก็ยืมได้อีก สิบหกกิกะไบต์เนี่ย มันไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ Funtouch โอ เอส สิบสี่ ที่มาบน Android สิบสี่ มันใช้งานได้แบบลื่นไหลเลย การใช้งานแอปสลับแอปไปมา การรันแอปขึ้นมา ตอบสนองรวดเร็วสลับแอปได้เร็ว แล้วก็ จี พี เอส เนี่ย ถ้าเกิดคุณเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ย ก็สามารถจับได้ด้วย อย่างในอาคารที่โอนั่งตรงนี้เนี่ย เป็นตึก สอง ชั้นนะครับ ที่มีความทึบหน่อยด้วยความที่เป็นสตูดิโอเนี่ย คือเขา in use เนี่ยประมาณ ยี่สิบสามสิบ นะครับ แล้วก็จับได้ เก้าสิบ บวกบวก แต่ถ้าเกิดเราออกไปนอกตัวอาคารจับได้มากขึ้นนะครับ จับได้ประมาณเป็นร้อยดวงเลย แล้วก็ in use เนี่ยประมาณ ห้าสิบหกสิบ เลย ถือว่ามันก็ตามสภาพพื้นที่สภาพแวดล้อมด้วยนะครับ การจับ จี พี เอส หลายๆคนก็อยากจะทราบแล้วนะครับว่า iQOO สิบสอง เนี่ยเขาสมศักดิ์ศรีความเป็น gaming phone หรือเปล่านะครับ จริงๆ ถ้าดูจากชิปกับแรมเนี่ยมันแรงในตัวเองอยู่แล้วนะ แต่มันมีตัว killer feature ตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือชิป คิว วัน ที่มันเป็นส่วนช่วยให้การเล่นเกมเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้น ถามว่าชิปตัวนี้ใส่มาทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง เลยสามารถแทรกเฟรมได้ แล้วก็สองนะครับก็ปรับเป็น Super Resolution ทำให้ภาพเนี่ยมันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นได้ในเกมนั้นๆนะครับอ่ะฟีเจอร์แรกกันก่อนละกันสำหรับการแทรกเฟรมไม่ได้แทรกได้ทุกเกมนะ เพราะว่ามันจะมีบางเกมเท่านั้นที่รองรับนะครับ อย่างที่โอเล่นมาก็จะมี พับ จี นะครับเอ่อ Genshin Impact แล้วก็ Call of Duty ที่สามารถเปิดฟีเจอร์นี้ได้ ที่บอกว่ามันเป็น killer feature เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันทำให้เราได้เปรียบในการเล่นเกมจริงๆ อย่าง พับ จี เองเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาแล้วนะ ถ้าเกิดคุณเซตค่าเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือตัวกราฟิกเนี่ยมันก็จะอยู่ระดับเหมือนต่ำเลยอะแต่ว่าเฮิร์ตซ์มันก็จะสูงใช่ไหมครับพอเปิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถเปิดแทรกเฟรมได้ การเปิดแทรกเฟรมตรงนี้มันลื่นจริงๆ คุณผู้ชมมัน smooth มันลื่นมันแบบ movement มันดีจังหวะเล็งจังหวะ fight เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเหมือนรู้สึกว่ามันไหลลื่นมันตอบสนองได้เร็ว แต่มันก็แลกมาอยู่ตรงที่ว่ามันภาพเนี่ยมันจะไม่ได้สวยขนาดนั้นนะคะถ้าเกิดคุณอยากได้ภาพสวยคุณจะต้องปรับลงมาในการ setting ภาพของเกมนะครับ มันก็จะได้อย่างเสียอย่างถ้าเน้นลื่นก็เปิดแทรกเฟรมไปเลย ถ้าเกิดเน้นภาพสวย คุณผู้ชมก็จะแทรกเฟรมไม่ได้นั่นเองก็ต้องเลือกนะครับ ต่อมา Genshin Impact สำหรับเกมนี้เนี่ยก็แทรกเฟรมได้เหมือนกัน มันมี benefit ที่เรารู้สึกว่าเป็น experience ที่ใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันใช้แล้วตรงนี้การแทรกเฟรมขึ้นมาแล้วมันดีอยู่เหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดเราเข้าไปเนี่ยค่า default ของเกม Genshin Impact ของเครื่องนี้ default ที่เขาเซตมาคือระดับ medium โอ๊ตเนี่ยใช้ medium นะครับ แล้วก็ปรับ frame rate เป็น สี่สิบห้า เฟรม แล้วก็ปิด motion blur พอเปิดแทรกเฟรมเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันให้ feeling เนี่ยใกล้เคียงกับ หกสิบ เฟรมเลยนะครับ แล้วก็เปิดตัว Super Resolution เข้าไปเพิ่มเนี่ย มันก็มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปปรับ หกสิบ เฟรมให้แบบกินทรัพยากรตัว ซี พี ยู หรือ จี พี ยู เลย อีกอย่างหนึ่งที่ได้ benefit ตรงนี้คือความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะไม่ร้อนเท่าเรา set up ค่าเป็น หกสิบ เฟรม แต่ว่าที่แนะนำกลางๆเลยอาจจะขยับไปเปิดเป็นระดับ High ก็ได้นะคะ ปิด motion blur ไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น สี่สิบห้า เฟรม แล้วก็เปิดแทรกเฟรมเข้าไป อันนี้ก็จะสมบูรณ์แบบเฮ้ยเกือบจะแบบ perfect แล้ว มันจะเท่ากับเหมือนเราปรับ setup สูงสุดในมือถือทั่วๆไป ความร้อนที่เกิดขึ้นทั้ง สาม เกมจริงๆ แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ตอนแรกคิดว่า Genshin จะร้อนที่สุด แต่ผลปรากฏว่าเกมที่ร้อนที่สุดเนี่ยไปอยู่ที่ พับ จี พับ จี เนี่ยกินทรัพยากรมากนะครับ ก็ทำให้เครื่องมันร้อนแล้วก็แผ่มาเวลาจับถอดเคสเล่นเนี่ยชัดเจนคือร้อนอุ่นๆเลย ความร้อนที่เกิดขึ้นตัว พับ จี เนี่ยประมาณ สามสิบเจ็ด องศา Genshin ก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ สามสิบเจ็ด องศา แต่ว่า Call of Duty เนี่ยจะ ไม่ได้ร้อนเท่าอยู่ประมาณ สามสิบห้า องศา ส่วนความร้อนที่เกิดขึ้นภายใน ซี พี ยู ทั้ง สาม เกมนะครับ ก็ใกล้เคียงกันอยู่ประมาณ ห้าสิบ ปลาย แตะแตะหกสิบ เรื่องกล้องถ่ายรูปเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเราตั้งบรรทัดฐานว่ามือถือเกมมิ่ง กล้องที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้ที่เราเคยมีประสบการณ์หรือรู้มาเนี่ยมันเป็นยังไงตัวเนี้ยทำได้ทะลุเป้าเกินคาดไปเลยนะครับ จริงๆจริตของเขามันใกล้เคียงกับ X Series แล้วก็ V Series ของ vivo มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับผิวปรับความ beauty ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ถ้าเกิดแบบคุณชอบแบบความฟุ้งฟิ้งหน่อยตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายอาจจะปิดฟิลเตอร์ความฟุ้งฟิ้งไปก็ได้ ดังนั้นตัวนี้เป็น gaming ที่ผู้หญิงก็ใช้ได้ น่าจะแบบเอาไปถ่ายลงโซเชียลได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเป็นข้อดีของเขาเลย จริงๆมันก็มีข้อจำกัดแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคุณผู้ชม ข้อจำกัดที่โอเจอเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของกล้องหน้านะครับ เพราะว่าความละเอียดที่ให้มาเนี่ยไม่ได้สูงมากนัก แล้วก็วิดีโอไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค กล้องหน้าได้ เพราะกล้องหน้าได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรม หกสิบ เฟรมก็ไม่สามารถปรับได้นะ อันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดที่โอเจอจุดหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเออ น่าจะให้สัก หกสิบ เฟรมก็ได้แต่ หนึ่งพันแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย น่าจะดีกว่านี้นะครับ ส่วนอื่นๆ การถ่ายภาพบุคคล เบลอดี สวย skin tone ก็ถือว่าเนียนสวยดีนะครับ ไม่ได้จืด และระยะ portrait ที่ให้มากล้องหลังนะ กล้องหลังก็คือให้ สาม เอ็กซ์ มาด้วย มี หนึ่ง มี สอง แล้วก็มี สาม นะครับ ถือว่าเป็นระยะ portrait ที่บางแบรนด์ยังไม่ให้มาเลยนะ แบบมือถือทั่วๆไปอ่ะ อันนี้เป็น gaming แล้วให้มา มัน มันถ่าย portrait ออกมาได้สนุก แล้วก็สวยตัดเบลอดีเลยแหละนะครับ ส่วนกิมมิค หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ย คือถามว่าให้มาใช้พึ่งพาได้ไหม ถ้าเกิดถ่ายไม่ได้เอารายละเอียดมากในระยะ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ อันนี้ถ้าพูดตามตรงคือมันถ่ายได้นะ แต่ไม่ได้ถ่ายออกมาแล้วดีนะ ต้องแยกเป็นประเด็นนี้ก่อน คือมันถ่ายแล้วพอจะพอเห็น แต่ไม่ได้แบบคมชัด มีการเร่งอะไรจนแบบโอ้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฟีเจอร์เสริมอื่นๆเนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องการถ่ายดวงดาวถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นอีกเรื่องนึง ก็ต้องมีความนิ่งของมือผ่านขาตั้งกล้อง สภาพแสงก็ต้องมืดประมาณนึงอ่ะ อันนี้เป็น เป็นส่วนที่เขาเสริมแบบเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆใส่เข้ามานะครับ แต่โดยรวมพอใจมาก เป็นมือถือ gaming ที่ถ่ายรูปสวย ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ได้ พึ่งพาได้นะครับ การสั่นวิดีโอก็ดีด้วย สามารถปิด โอ เอส ได้อีกต่างหาก งงมากเลยนะครับ อ่ะ ทำได้เกินคาดนะสำหรับกล้องนะครับ นี่นะครับโอ๊ตอยู่ในห้างสรรพสินค้าเนอะก็เป็นเซนปิ่นเพราะว่าใกล้เราตลอดเลยนะครับในห้างที่โอ๊ตเดินมาตลอดเนี่ยเป็นการทดสอบว่าตัว iQoo สิบสอง เนี่ยถ่ายวิดีโอเป็นไงบ้างนะครับทั้งเปิดกันสั่นและปิดกันสั่นสภาพแสงก็มี indoor เมื่อกี้ในสภาพ indoor ก็จะมีงานนะครับคนค่อนข้างเยอะส่วนอันนี้เนี่ยการเก็บเสียงต้องบอกเขาว่ามันเป็นการเก็บเสียงโดยตัวเครื่องแหละอันนี้ไม่ได้ต่ออะไรเสริมเลยนะครับก็น่าจะดีในระดับหนึ่งน่าจะยอมรับได้ครับแต่ว่าตัวใน iQoo ตัวนี้เนี่ย iQoo สิบสอง สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะเก็บเสียงแบบนี้เลยจะเก็บเสียงจากบลูทูธที่เป็นหูฟังนะครับหรือจะเลือกตัดไปเก็บเสียงผ่านตัวไมค์สายก็ได้นะครับก็ซึ่งถือถือว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นทางเลือกสำหรับคนทำคอนเทนต์วิดีโออยู่เหมือนกันนะก็ลองฟังกันดูว่าเสียงเป็นยังไงอันนี้แบบดิบๆเลย ช่วงสุดท้ายที่เราจะบอกนะครับก็คือเรื่องแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับการใช้งานอยู่ได้ทั้งวันไหมอยู่ได้ทั้งวันคือถ้าเกิดคุณไม่ไปแตะต้องเขาวาง standby เนี่ยระหว่างวันไม่ได้ใช้งานเขาเนี่ยแบตก็ไม่ไหลนะจากที่เจอมานะครับแล้วก็สามารถชาร์จกลับไปได้ค่อนข้างเร็วอันนี้เร็วมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้อะแดปเตอร์กับสายชาร์จที่เขาให้มาเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์เนี่ยชาร์จได้เร็วและโอใช้อุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ใช่ของเขาก็ชาร์จเร็วได้เหมือนกันนะแป๊บๆก็เต็มแล้วอ่ะนี้คือมันก็ประหยัดเวลาไปได้มากนะครับส่วนราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้เป็นราคาแบบ standard ที่เขาเปิดตัวมาแต่เมื่อกี้แอบเห็นในแอปพลิเคชันคุณผู้ชมพวก Shopee อะไรอย่างเงี้ยนะเขา Official ของเขาเลยเนี่ยมันจะมี flash sale เร็วๆนี้ซึ่งถ้าเกิดมันถูกได้กว่านี้โอ๊ตมองว่าโอ้น่าสนใจมากนะครับแต่อาจจะต้องช่วงชิงกันนิดนึงแล้วก็เรื่องสีแอบเห็นในสต็อกแล้วสีขาวมีด้วยก็ต้องไปลุ้นกันว่าคุณจะช่วงชิงมาได้หรือเปล่านะครับสีแดงมีน้อยสีขาวมีประมาณนึงแล้วก็สีดำก็มีน้อยแล้วนะครับต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนึงว่าน่าจะตอบโจทย์กันถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าต้องการความแรงในราคาที่เอื้อมถึงได้คือแรงระดับต้นๆนะปัจจุบันในเวลานี้เลยเนี่ย Snapdragon แปด Gen สามเนี่ยอย่าลืมนะครับตัวนี้น่าสนใจมากจริงๆเหมือนจะแอบอวยอาจจะแอบเชียร์เขาแต่ว่าลองแล้วมันดีก็เลยมาบอกต่อกันอ่ะคลิปนี้หวังว่าน่าจะตอบคำถามได้นะครับว่า iQOO สิบสอง เนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามช่องเรากันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ